ใบเย่ว ใบเย่วใจร้อนไม่ดี ยีนในตระกูล ดี เอ็น เอ ของเราสามารถเปลี่ยนทิศทาง และการเข้าสู่พิธีหดหารจะทำให้ตกอยู่ในความมืด นายกลัวฉันจะบ้าเพราะเรื่องที่เสี่ยวโจเสียชีวิตงั้นสินะ อืม วางใจเธอไม่มีทาง ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ให้นายฆ่าฉันซะ สุดท้ายแล้วนั่นมันก็คงเป็นอาจารย์ไหม ไม่ ขอโทษด้วยเกี่ยวกับการนินทาของชาวเน็ตบางทีมันจะส่งผลกระทบกับนาย ฉันไม่เป็นไร ป้าซาน เฉียวเฉียว ดึกป่านนี้แล้วทำไมถึงยังมาอยู่ที่นี่อยู่อีกล่ะจ๊ะ ป้าซานทำไมทำไมถึงเก็บเครื่องบันทึกเสียงของฉันได้ยังไม่คิดจะมาคืนฉันล่ะคะ ทำไมต้องเผยแพร่เสียงพวกนั้นออกไปด้วย แบบนี้ไม่มีผลกระทบต่อไปเยี่ยมมากเลยนะคะแล้วก็รวมถึงตัวป้าซานเองก็ด้วย ฉันว่าเธอคงยังไม่เข้าใจนะ แต่ดูพวกนี้สิ นี่มันบิลค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลนี่ ค่าใช้จ่ายเนี่ยฉันใช้เงินที่เผยแพร่เรื่องพวกนั้นจ่ายไปหมดแล้วเสี่ยวเฉินก็ร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กพ่อของนายก็ไม่ได้เรื่องช่วยจนป่วยขนาดนั้นสำนักข่าวบันเทิงว้าวก็ยังต้องการเงินเพื่อความอยู่รอด แต่มีข้อมูลพวกนี้อยู่ในมือแท้ๆแต่กลับไม่ออกมาใช้เพราะกลัวจะทำให้ไปเยี่ยวเดือดร้อน แล้วเธอเคยคิดถึงโชเฉินที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้บ้างไหม เฮ้ย เกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายหนูต้องขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะหนูจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่ป้าซานจูงมือพวกเราไปเที่ยวในสวนสนุก ในสายตาของน้องชายคุณก็เหมือนกับแม่คนหนึ่ง เพราะงั้นหนูขอแล้วนะคะป้าซานอย่าได้เผยแพร่อะไรเกี่ยวกับบริษัทเจบันเทิงลับอีกเลยนะคะหนูไม่อยากให้ป้ามีอันตราย ถ้าหากคราวหน้ายังมีอีก หนูจะถือว่าป้าเป็นคู่แข่งและหนูจะใช้วิธีวงในจัดการป้าเอง เฉียวเฉียวทำไมเธอถึงได้ระวังข่าวของไปเยอะมากขนาดนั้น อย่าถามเลยค่ะ หนูบอกคุณไม่ได้แต่หนูจะใช้ทุกอย่างที่หนูมีเพื่อขุดความลับของพวกเขาให้ได้ แค่เธอบอกเหตุผลฉันมาฉันรับปากว่าจะไม่บอกใครแล้วฉันก็จะให้สัญญาว่าจะอยู่ให้ห่างจากพวกเขา แต่ว่าพวกเขาน่ะ พลุบ ใครเนี่ย บ้าเอ้ยพวกนั้นต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆมนุษย์แต่บางทีนั้นยังเป็นตัวแทนอีกด้วย สัตว์ประหลาด ป้าป้าชาน รีบทำให้ฉันสลบไปสิ ฮะ งั้นก็ใช้เลือดของพวกแกแล้วกัน ป้าชานเลิกแกล้งหมดสติได้แล้ววิ่งหนีเร็วเข้า พรึบเอ๊ะ เฉียวเฉียว อ้าย ฟุบ อย่านะ เธอไม่พูดอะไรหรอกฉันรับปากขอร้องละอย่าทำร้ายเธอเลยนะ ฟุบ สาย ไปเย่เสียสติแล้วอันตรายมาก ไปเย่อยู่ที่บริษัทไม่ใช่เหรอเสียสติหรือว่า เขาตกอยู่ในความมืดเหรอ อืมไปช่วยเขาฉันทำไม่ได้แต่เธอทำได้ ฉันสัญญาจะไม่ทำร้ายเธอ ตุกอ้าย ร้อนจังดูเหมือนว่าจะยังจัดการพวกมันไม่หมด จัดการเจ้านี่ก่อนแล้วกัน อย่านะเอ๊ะ ขอร้องละพอเถอะ นี่เธอกำลังขอร้องพวกพวกนั้นเหรอเฉียวเฉียว กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเสียงอ่อนโยนนี่ แต่ยังไงตอนนี้มันกลับรู้สึกหนาวไปทั้งตัว ไม่ได้ของนายหมายความว่ายังไงสิ เพราะว่าฉัน ไม่ใช่ตัวแทน เอ๊ะ ของไปเย่นะ นี่นายขี้เกียจพูดขนาดนั้นเลยนะไง พอโลหิตที่เข้าสู่พิธีอดอาหารนั้นก็เหมือนจะอยู่บนริมหน้าผายิ่งระดับสูงเท่าไรการถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวก็จะทำให้ตกลงไปในหลุมของเผ่าเดมอนได้ง่ายๆไปเยี่ยมไม่ได้ตกสู่ความมืดก็จริงแต่เพราะเรื่องที่โจอยู่เสียชีวิตมันก็มีส่วนแล้วทุกอย่างมันก็ คืนนี้ฉันจะกำจัดพวกเดมอนทุกตนในเมืองนี้ ถูกค้นพบโดยซีผู้ที่มีความสามารถในการดมกลิ่น ดังนั้นเขาจึงตามหาวัวเจียวเจียวและพาเธอไปหาไปเย่ ไปช่วยเขาพอโลหิตทำไม่ได้แต่ตัวแทนทำได้ ตัวแทนทำได้พอโลหิตทำได้อะไรกันเนี่ย เฮ้ยฉันไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้เนี่ย เด็กดีอย่าขวางเลยนะ ฉันรู้แค่ว่า ฉันต้องมาที่นี่ ที่ร้านสะดวกซื้อเป็นที่ไล่เหยื่อใช่ไหมแถมยังกล้าเขียนชื่อตัวเองลงบนแผ่นป้ายนั่นอีก ลุกขึ้นมาซะซุยหาว ตุบอะ เออเออ <laughs> ไปเยี่ยว ฟุบ นายถามว่าฉันกำลังขอร้องแทนพวกเขา มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ฉันก็แค่เป็นห่วงนาย ฉันไม่อยากให้นายทำเรื่องแบบนั้น เสี่ยวโจเขาคงจะไม่หวังเช่นกันว่าความตายของเขาจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้นายไปสู่นรก นายรับงานข้อความแล้วเหรอ ครับ เพราะว่าพี่ไปเย่ส่องประกายราวกับดวงอาทิตย์ <laughs> เหตุผลที่ผมรับงานนี้ก็เพราะจะได้ร่วมกับพี่ไปเย่ผมชอบพี่มากเลยนะครับ ฉันไม่ใช่ดวงอาทิตย์สักหน่อย แต่ฉันก็จะไม่ตกสู่ความมืดได้ง่ายหรอกนะ เขาร้องไห้ ในที่สุดเขาก็ร้องออกมาแล้ว คลังเก็บของ แอบมองจากไกลๆ ดูเหมือนเขาจะปลดปล่อยความกดดันทั้งหมดออกมาร้องไห้จนเหนื่อยจนหลับไปแล้ว สายตานักล่าของนายมันอะไรกัน ฉันก็อยากนอนตัก ฮะ ไม่ได้ ฟุบ แต่คุณนั้นเป็นตัวแทนของปอเย่ แต่คุณแหละท่านสี ไม่อยากแล้ว เอ๊ะ รู้สึกซีดูแปลกๆไป สองวันต่อมาพูดเทียบกับเหตุการณ์รสนิยมทางเพศของปอเย่ค่อยๆถูกลบหายไป รีบลบโพสต์เถอะค่ะ ปอเย่เองก็ถูกจอนนี่เรียกให้ไปประชุมที่บริษัท เดี๋ยวก็จะเริ่มประชุมแล้ว ในเวลาเดียวกันนั้นทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะสิ ไปเที่ยว กระทันหันจัง สิไปเที่ยวถ้างั้นฉันก็ หยุดงานไปเที่ยวไม่ได้เดี๋ยวไฟ ไปกี่วันละให้ฉันไปส่งไหม ไม่ต้อง หัวข้อค้นหายอดนิยมวุ่นวายไม่ต้องไปส่ง ดีเหมือนกันที่สิจะไปเที่ยวแน่กับซีหน่อยก็ดีเหมือนกันจะเพิ่งจะเข้าใจนี่แหละว่ามนุษย์ที่เป็นนักข่าวเนี่ยน่ากลัวกว่าเผ่าเดมอนซะอีก ถ้าเป็นเพราะเรื่องนี้แล้วทำให้ต้องเป็นหัวข้อคุณหารสนิยมอีกแล้วก็มันก็ยุ่งยากมากแน่ๆว่าไหมเฉียวเฉียวเอ๊ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ เฮ้ย จากนั้น สนามบิน ผู้โดยสารทุกท่านที่อยู่ในเที่ยวบิน จี เก้า จึงไม่ตรวจกระเป๋าสัมภาระของคุณกรุณาเฮกเพรสแลนด์ด้วยนะคะ เป็นฉันที่ต้องมาส่งซีแทนไปเย่ว คนเยอะจัง ดูเหมือนว่าฉันจะมาส่งนายได้แค่นี้นะ อีกเดี๋ยวนายผ่านตรงนี้ไปแล้วก็นั่งรอข้างในรอขึ้นเครื่องก็พอ อืม ขอบใจนะสำหรับเรื่องของป้าชาญบริษัทลับก็เลยไม่ได้สืบประวัติของเธอ เป็นเพราะว่านายช่วยไว้แท้ๆเลย อันที่จริงเสียงบันทึกนั่นฉัน อ้วนเฉียวเฉียว ไว้ฉันกลับมาค่อยบอกฉันแล้วกัน เอ๊ะ เป็นอะไรของเขาเนี่ย ลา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  เต้นซีมาจนได้นะครับ ได้ไปเที่ยวกับเต้นซีแบบนี้กระผมมู่มู่หลีตื่นเต้นจังเลยให้ผมช่วยถือกระเป๋าให้ไหมครับ ไม่งั้นเหรอครับอย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นสิครับท่านซี หน้าบึ้งเหรอ ไปเย่ซีเป็นอะไรไป แต่เธอไม่คิดแบบนั้นนี่อยากจะเล่นวิดีโอเกมสินะซี ถ้าหาผู้หญิงคนนั้นเจอ ไม่ต้องมาเจอกันอีกมูมูลิน ครับ เราตกลงกันแบบนั้นนะครับท่านสี <laughs> เธอจะบอกว่าไปเย่ชอบเธองั้นเหรอ นี่เขามีรสนิยมแบบไหนเนี่ยแย่มาก ที่จะพูดหมายความว่ายังไงจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอยะแต่ประเด็นน่ะไม่ใช่เรื่องนี้สักหน่อย ถ้าจะบอกว่าเธอสารภาพกับเขาว่าเธอเป็นนักข่าวสินะ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอก็ชอบเขาพอๆกัน แต่ฉันเปล่านะ เย่ปากแข็งดูไงเธอก็ชอบเขา หยุดคิดจะสารภาพได้เลย ฉันว่าไม่สารภาพยังมีโอกาสสมหวังกว่านะถ้าหากเธอสารภาพไปแล้วก็จบเหแน่ ทำไมล่ะ จะว่าไปในแบบเจเจอะไรนั่นน่ะมีอะไรผิดปกติจริงๆด้วยฉันมีข้อมูลด้วยนะ เจเจไม่ถือเป็นนายแบบระดับท็อปแต่ก็เป็นสมบัติของชาติก็มีความสัมพันธ์บางอย่างกับ ซี อี โอ บริษัท X ฉันเคยเจอเขาถึงด้วยแหละ <laughs> เห็นบอกว่ามีภรรยาแล้วแต่กลับไปยังเที่ยวกับผู้หญิงกลางคืนไปทั่วรวมถึง ซี อี โอ คนนั้นด้วย จับปลาสองมือใช่ไหมแต่ไม่ค่อยบังคับในแบบคนอื่น อืมเธอเรียกข้อมูลนี้โอเคไหม พอพูดถึงเรื่องความลับที่ตาเป็นประกายชนิยะได้กลิ่นข่าวนี่ยังกับได้กลิ่นอาหารอร่อยอย่างนั้นแหละโป๊ก พอมีความลับอะไรแล้วก็ต้องรู้ให้ได้เนี่ยนะนิสัยของเธอ ฉันไม่มีทางเปลี่ยนนิสัยนักข่าวนี่ได้หรอก อย่างมากเธอก็ต้องอดที่จะเผยแพร่ข่าวเท่านั้น จะให้เธอไปขุดคุยข่าวอะไรได้มันคงเป็นไปไม่ได้แม่ไปเย่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอจะเป็นเรื่องดีมากกว่า ถ้าเขาชอบเธอจริงๆตัวตนที่แท้จริงของเธอก็มีแต่ทำร้ายเขาเท่านั้น เอ๊ะ แต่ว่านะเฉียวเฉียวถ้าก็เธอไม่ได้คิดจะเผยแพร่ความลับของเขาอยู่แล้วถ้างั้นเธอยังจะอยู่กับเขาอีกทำไม ที่เธอไปอยู่เขาตั้งแต่แรกไม่ใช่ทำเพื่อหาทางออกกับสำนักข่าวว้าวหรอกเหรอ?